สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีคลินิกอันยองสวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ซึ่งอายุก็อยู่ในช่วงประมาณ 2-3 เดือน เป็น แมวที่มาทำวัคซีน น่าจะเริ่มทำวัคซีนเข็มแรกสิ่งที่เราทำไปวันนี้ก็มีเรื่องของการ ป้อนยาถ่ายพยาธิสำหรับลูกแมวที่แบบเริ่มวัคซีนก็จะ ทำการถ่ายพยาธิให้ทุกครั้งเพราะว่าพยาธิที่อยู่ที่อาจจะติดมากับตัวแม่ติดมากับน้ำนมหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ เขาอยู่อาศัยก็ส่วนมากก็จะตอนแรกก็จะเป็นพวกพยาธิตัวกลมเคลียร์ไปก่อนก็จะเป็น ยาที่เป็นยาที่กินง่ายยาน้ำแล้วก็ฉีดวัคซีนไปวันนี้ก็ฉีดวัคซีนเข็มแรกส่วนมากก็จะเป็นวัคซีนรวมแมวหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะวัคซีนเข็มแรกก็จะเป็นวัคซีนรวมหัดหวัดแมวนะคะก็ ควรเริ่มฉีดตั้งแต่อายุ2 เดือนหรือว่า8 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะเพราะว่าถ้าเกิดฉีดตอนอายุน้อยกว่านั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายน้องแมวได้ค่ะ ส่วนสิ่งที่จะทำนอกเหนือจากวัคซีนก็จะเป็นการถ่ายพยาธิแล้วก็หยอดยาป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจนะคะก็จะช่วยในการ ป้องกันโรคต่างๆนะคะให้เขามีสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ระยะเวลาที่เราสังเกตอาการหลังจากฉีดแล้วก็เพื่อความ ปลอดภัยสำหรับสัตว์ หรือว่าสัตว์เลี้ยงแมวลูกแมวลูกหมา ก็จะเหมือนกันเพราะว่าอาการที่เกิดจากการ ผลจากการฉีดวัคซีนก็มีเหมือนกันซึ่งก็เราที่เราเจอเราก็แบ่งออกเป็น2แบบก็คือแบบแรกก็คือแบบที่แบบเกิดภายในทันทีหลังจากได้รับวัคซีนไป
อืม
ก็ถึงสังเกตอย่างน้อยประมาณ 15-30 นาทีก็จะช่วยให้เราแบบ สบายใจขึ้นว่าเขาไม่ได้แพ้วัคซีนที่ได้รับไปหรือว่าถ้าหากว่ามีอาการแพ้วัคซีนในขณะที่เขาอยู่ที่คลินิกหรือว่าอยู่ใกล้มือหมอก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ซึ่งอาการแพ้วัคซีนที่เป็นวัคซีนแบบ เฉียบพลันนี่อาการก็จะหายใจไม่ออก หน้าบวม
ค่ะ
ตัวบวม
อืม
อันนี้เราก็จะมียา ฉีดให้เพื่อลดอาการพวกนี้
ใช่ค่ะ ก็หากทำการฉีดวัคซีนที่เรานะคะก็จะ มีบริการ รับรองเรื่องของการแพ้แล้วก็ดูแลหลังการฉีดวัคซีนไปนะคะเพื่อที่ว่าให้ทุกท่านสบายใจว่าหากมีอาการแพ้สามารถกลับมาหาที่เราแล้วก็ฉีดยาแก้แพ้ได้ฟรีนะคะทุกเคสเลยค่ะ
ก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เราเจอหลังจากรับวัคซีนไปก็คือหลังจากนั้นที่กลับบ้านไปแล้วก็จะเกิดอาการได้อยู่ประมาณ 2-3 วันก็จะมีเรื่องของการมีอาเจียนหรือว่าท้องเสียได้บ้างพวกอาเจียนท้องเสียเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนอาหารหรือว่าท้องเสียก็อาจจะแบบเหมือนกับกินน้ำสกปรกเพราะเอิญเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับฉีดวัคซีนไปก็อาจจะแบบเหมือนกับ
ค่ะ
ความเข้าใจของเจ้าของว่าอาจสงสัยว่าเกิดจากวัคซีนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าอาการพวกนี้ก็พบเจอได้บ้างแต่ว่าอาการจะค่อยๆหายไปเอง ก็อยู่ในช่วง 2-3 วันเจอได้ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการผลข้างเคียงของวัคซีนซึ่งแสดงว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปเนี่ยก็คือ เหมือนกับช่วยสร้างภูมิช่วยกระตุ้นภูมิร่างกายให้เขาแข็งแรงขึ้นก็ต้องจำเป็นต้องฉีด เพราะว่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็อยู่กับเรามันก็มี โรค ที่สามารถติดจากสัตว์สู่เราโดยเฉพาะสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ก็มิฉะนั้นสิ่งที่ปลอดภัยและก็ดีที่สุดก็คือ วางแผนในการทำวัคซีนรับวัคซีนและการสังเกตอาการหลังจาก ฉีดไปแล้วว่าทำยังไงให้สัตว์ปลอดภัย ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสก็อตติชโฟลด์นอกจากการฉีดวัคซีนแล้วสิ่งที่เราต้องสังเกต สุขภาพโดยรวมโดยที่คุณหมอตรวจสุขภาพให้สำหรับเรื่องของพวกพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ที่หูตกแบบนี้สิ่งที่เราต้องแบบดูแลสุขภาพมีเรื่องไหนบ้างคะนอกจาก ฉีดวัคซีนตามโปรแกรมแล้วก็หยอดป้องกันเห็บหมัดแล้ว
ก็ตรวจร่างกายทั่วไปนะคะแล้วก็พันธุ์ที่หูพับหรือว่าหูปิดสก็อตติชโฟลด์นะคะแบบนี้ก็จะอาจจะมีปัญหาช่องหูได้ง่ายกว่าพันธุ์ทั่วๆไปที่หูตั้งนะคะเนื่องจากว่า ventilation หรือว่าการระบายอากาศอาจจะน้อยหรือว่ารูหูที่อยู่ในส่วนลึกอาจจะติดแคบเกิดขี้หูที่หมักหมมง่ายและมีความชื้นได้สูงนะคะก็ คอยเฝ้าระวังแล้วก็คอยทำความสะอาดเปิดตรวจเช็คหูเป็นระยะเพื่อป้องกันการอักเสบติดเชื้อลุกลามเป็นหนักนะคะเพราะว่าเวลาเป็นน้อยๆการรักษาก็จะ ใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่าเวลาที่เป็นหนักๆมากๆแล้วอะค่ะ
สำหรับพันธุ์นี้ในเรื่องของเรื่องของการแบบ โครงสร้างที่เหมือนกับ คนเขาพูดมาว่าพันธุ์นี้ห้ามผสมห้ามแพร่พันธุ์ต่อนี่ ตรงนี้มันเป็นความผิดปกติของร่างกาย เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของหูพับหูตกที่เถียงกัน มันเป็นอันตรายมากน้อยขนาดไหนสำหรับ แมวพันธุ์นี้ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรอะค่ะ มันเป็นลักษณะเฉพาะสายพันธุ์อะนะคะที่เขาพัฒนากันมาเลือกกันมาแล้วค่ะว่าอยากได้ลักษณะไหนค่ะก็แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีข้อดีข้อเสียจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะไม่ได้มีพันธุ์ไหนที่จะ perfect ไปในทุกอย่างอยู่แล้วค่ะก็ขึ้นอยู่กับความชอบรสนิยมของแต่ละคนที่จะเลือกซื้อหรือว่าเลือกแต่ละสายพันธุ์มาเลี้ยงตามสไตล์ที่ชอบไลฟ์สไตล์แล้วก็ลักษณะนิสัยของน้องแมวที่เหมาะกับเราอะนะคะ
สำหรับพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่แบบนิสัยค่อนข้างที่จะ น่ารักแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เป็นมิตรแล้วก็เหมือนกับเขา ไม่ก้าวร้าวเท่าไหร่ตามที่เราเจอเนาะก็เหมาะที่จะเลี้ยงได้ตามบ้านตามคอนโดก็อาจจะแบบส่งเสียงรบกวนหรือว่าเสียงดังที่แบบเหมือนกับเป็น แมวที่เงียบในระดับหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าบางคนก็อาจจะได้ตัวที่เสียงดังมันก็ไม่ใช่ว่าพันธุ์นี้จะเงียบเสมอไปแต่ส่วนมาก เมื่อเราแบบเปรียบเทียบกันระหว่างแมวไทย ที่เป็น แมวไทยที่มีนิสัยแบบอยากเที่ยวอิสระรักอิสระไม่เคยโดนขังหรือว่าเป็นไทยแท้ๆที่เลี้ยงตามบ้านมาตั้งแต่ดั้งเดิมเขาก็จะเอามาแบบขังหรือว่าเอามา ไม่ให้เข้าออกปิดกั้นการท่องเที่ยวของเขานี่เสียงเขาก็จะดังและก็ทำลายข้าวของมากกว่าพันธุ์นี้ส่วนพันธุ์นี้เหมือนกับเขาบิดมาเพื่อที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อที่จะ อยู่กับเราอยู่ในห้องอยู่ในแบบพื้นที่แคบๆไม่ได้โหยหาที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าออกไปแบบเผชิญโลกกว้าง ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่มีเวลาอยู่กับเขาตลอดเวลา ก็ สำหรับเรื่องของคนที่เหงา แล้วเลี้ยงแมวเพื่อคลายเหงานี่ คุณหมอแนะนำ ไหมว่าเลี้ยงแมวจะช่วยให้หายเหงา
ก็
หมาหรือแมวดี
<laughs> ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าความเหงาเนี่ยมันก็ต้องดูว่าตัวเราต้องการอะไรมากกว่าอะไรคือความสุขค่ะเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์มันก็ ต้องคิดยาวๆนะคะเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆตามมาซึ่งอายุขัยของเขาก็10ปี20ปีถ้าเกิดคิดว่าความเหงานี้มันจะยาวนานเราก็อาจจะ <laughs> แล้วก็มีเงินที่มากพอในการดูแลอีกหนึ่งชีวิตค่ะก็ลองดูก็ได้ค่ะแต่ว่าใน ถ้าเกิดว่ามีใครมีข้อจำกัดทางด้านค่าใช้จ่ายนะคะการเลี้ยงสัตว์ก็อาจจะไม่ได้ทำให้หายเหงาอาจจะทำให้เรากังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากกว่าที่จะคลายเหงาค่ะ
ก็สำหรับแมวพันธุ์นี้ก็นอกเหนือจากที่คุณหมอพูดมาก็ยังมีเรื่องของ พันธุกรรมซึ่งอาจจะ มีติดมาจาก พวก DNA พวกยีน ซึ่งพันธุ์นี้ก็จะทำให้เป็นโรคที่อาจจะเจ็บตามข้อ เจ็บตามตัว เจ็บตาม ขา ทำให้แมวไม่อยากกระโดด หรือว่าเวลาที่เราเล่นแรงๆกับแมวพันธุ์นี้ ก็อาจจะทำให้เขาเจ็บตัวหรือไม่อยากเล่นได้ ซึ่งอาการที่พบนี้ก็บางทีก็อาจจะเป็นโรคประจำสายพันธุ์ของเขา ซึ่งโรคประจำสายพันธุ์ของเขาก็จะมีเรื่องของหูพับ แล้วก็ปัญหาเรื่องหู แล้วก็เป็นเรื่องของอาการเจ็บตามข้อ ซึ่งเกิดได้ใน พันธุ์สก็อตติชโฟลด์ซึ่งพันธุ์นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนจะเป็นมากเป็นน้อย ตัวไหนที่จะแสดงออก อาการออกมามากน้อยแตกต่างกัน ดังนั้น พันธุ์นี้ก็ข้อควรระวังก็คือไม่ควรที่จะผสมพันธุ์ โดยเฉพาะพันธุ์ที่หู พับกับหูพับเยอะๆ ก็งดการผสมพันธุ์ ที่จริงเขาน่ารักแต่ว่ามันจะทำให้การใช้ชีวิตในระยะยาว ทำให้เขาเจ็บตามเนื้อตามตัวไม่อยากกระโดด ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็เน้นการป้องกันดีกว่าที่จะทำให้เขาเจ็บปวดและทรมานไปสำหรับเรื่องของโรคเจ็บตามตัวตามข้อโรคกระดูกงอกนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ขอบคุณเจ้าของที่ให้ไว้ใจให้เราดูแลสำหรับน้องสก็อตติชโฟลด์ตัวน่ารักน่ารักตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ